สวัสดีนะจ๊ะทุกคนมาพบกับหนิงแล้วจ้าในสะใภ้ตุรกี madam ตุรกีค่ะ มาดามขี้กากด่าคนนะจ๊ะทุกคนจ้ามาจ้าวันนี้จะมาเล่าเรื่องเด็ดๆสู่ฟังนะจ๊ะทุกคนจ้าก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนิงด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้าเออมาวันนี้หนูจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะทุกคนคือวันนี้หนูไปเดินเที่ยวใช่ไหมหนูไปเดินเที่ยวกับเพื่อนหนูเหมือนเดิมแหละไปทุกวันเนาะหนูอะ ไม่มีเงินหนูก็เดินเนาะทุกคนจ๋าหนูชอบเดินเที่ยว และทีเนี้ยหนูไปเดินแล้วแฟนหนูเขาก็นั่งอยู่ที่ร้านชาไง ร้านชาที่หนูเคยไปนั่งเล่นนะเนาะแล้วทีเนี้ย หนูก็เดินกลับมาเนาะพอไปเที่ยวแล้วก็เดินกลับมา กลับมามาเจอเมียคนแรกของตาแก่กับลูกสาวแกสองคนเนาะทุกคนเนาะคือหนูก็แอบตกใจไงเออ เจอเมียคนแรกไม่เท่าไหร่ เจอญาติอีกหนึ่งคน ญาติที่เป็นสะใภ้คู่กันนั่นแหละเออ แล้วทีเนี้ยเนาะเขาก็นั่งกินชากันอยู่ก็นั่งคุยสนุกสนานเฮฮาเลยอะไรประมาณเนี้ยหนูก็ไม่อยากจะข้ามมาแล้วหนูยืนอีกฝั่งเนาะ หนูเห็นหนูไม่อยากจะข้ามแล้ว มันก็เห็นเหมือนกัน แล้วทีนี้หนูก็จะไม่ข้ามไป พอหนูจะไม่ข้ามไปปุ๊บ เขาก็มองมาแล้วไงเออหนูก็เลยจำเป็นต้องข้ามเพื่อนก็เลยพาเดินข้ามไป พอก็บอกเพื่อนแหละ เธอจะเห็นเมียหนึ่งตะแก่ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะเออหนูก็พากันเดินข้ามไปก็ทักทายกันอะไรกันแบบนี้เนาะเออนางก็เลยทักหนูว่า ทำไมคุณดูอ้วนขึ้นอะไรแบบประมาณนี้นะนางก็เลยทักหนูอีเมียหนึ่งอะนะอีเมียคนแรกตาแก่เขานะเขาก็เลยถามว่าทำไมคุณดูอ้วนขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเออ คุณ กิโลเพิ่มขึ้นนะอะไรประมาณเนี้ยจะคิดในใจเนาะโอ้อีดอกอะไรประมาณ <laughs> นางก็มากอดนะกอดแล้วก็ทักทาย อะไรประมาณเนี้ย ตามประเพณีเนาะทุกคนแล้วก็ไป ทักทายลูกสาวแกอีกสองคนเนาะเออ หนูก็ไปทักทายลูกสาวแกอีกสองคนเนาะเออแล้วแกอีนางชะนีอีคู่สะใภ้หนูก็ไม่ดักมัน หนูก็ปล่อยไม่หนูก็ไม่คุยกับมันเออ แล้วทีนี้พอคุยกันไปคุยกันมาใช่ไหม เพื่อนที่อยู่ร้านชา นางก็ขยิบตาใส่หนูอะ ทำไมถึง <coughs> ปล่อยให้สามีคุณนั่งอยู่กับเมียที่เมียหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเออนางก็ขยิบตาให้หนูไปนั่งกับผัวหนูอะไรประมาณเนี้ยเออหนูไม่สนใจไงเออหนูก็ไม่สนใจหนูให้ สายตาที่นั่นมองมันเอา คือมันก็เคยอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ว้าย มันก็เคยอยู่ตรงนั้นใช่ไหม คนก็รู้จักมันไงเออหนูก็ทำตัวเป็นนางเอกอะทุกคนจ๋า หนูก็ทำตัวเป็นนางเอกใช่ไหมหนูก็ไม่ไปนั่งเออหนูก็นั่งกับเพื่อนหนูอีกโต๊ะหนึ่งใช่ปะล่ะเออหนูก็ประมาณว่าอ๋อคุณนั่งกันไปเลย ฉันมากับเพื่อนฉันอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆใจหนูลึกๆอ่ะหนูโมโหหนูหึงมากอะไรประมาณเนี้ย หนูก็มองหน้าตาแก่แทบจิกกินเลือดกินเนื้อมันอะไรประมาณนี้นะเออหนูว่าอดเอาเด้ออดเอาเด้อใจอดเอาเด้อประมาณนี้นะ พอก็คุยกันไปสักพักหนึ่งใช่ไหมนางจะมาทำร้านอาหารแถวแถวบ้านหนูนี่แหละ เออ อีดอกเสือกมาอยู่ใกล้ๆบ้านฉันนี่อะไรประมาณเนี้ยเออ โอ้ยเป็นอะไรที่แบบหงุดหงิดแล้วก็แบบเออ แต่ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะทุกคน ตาแก่เขาก็เลยแบบมองหน้าหนูอะไรประมาณเนี้ยเออหนูก็เลยแบบเออเออเออก็ช่างมันอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วแต่อะไรประมาณนี้นะหนูก็คิดไปแบบนั้น พอทีนี้สักพักหนึ่งนางก็พากันไป เออพอนางหนูคิดว่าพวกนางก็คงรู้ตัวแหละอะไรประมาณเนี้ยนางก็พากันไปเนาะจริงๆอะหนูว่า ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกหนู เพราะว่าหนูสงสารลูกทั้งสองคนมากกว่าเนาะเออเพราะว่าลูกสาวนางก็เพิ่งจะเลิกกับผัวอะไรแบบนี้หนูก็สงสารนางมากกว่า สงสารชีวิตพวกนางอะพูดซะง่ายๆซะเออ แล้วทีเนี้ย พอไปปุ๊บใช่ไหม อีเพื่อนแล้วก็แม่แล้วก็คนที่ร้านชา เขาก็เลยเดินกู่มาหาเลยว่า ทำไมคุณต้องปล่อยให้เขานั่งกันอยู่แบบนั้นทำไมคุณไม่ไปนั่งกับสามีของคุณ เออ เขาก็มาต่อว่าหนูใหญ่เลยว่าหนูทำไมถึงปล่อยแบบนั้นทำไมคุณไม่กระชากหัวเขาเลยอะไรประมาณนี้ <laughs> ทำท่าทำทางนะแบบทำไมคุณไม่กระชากหัวเขาแบบนี้ เออ อะไรประมาณเนี้ยทำไมคุณถึงปล่อยให้เขาเป็นแบบนี้ เขาก็ต่อว่าตาแก่เนาะว่าทำไม คุณถึงได้ทำแบบนี้อะไรประมาณเนี้ย ฉันคิดว่าคุณทำไม่ถูกอะไรประมาณนี้ เห็นไหมทุกคนเป็นบทนางเอกบางครั้งมันก็ใช้ได้ผลนะ เราต้องใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาใช่ปะคือเราไม่ต้องด่าไง แล้วคนที่นั่นเขาก็ตำหนิตาแก่เองเลยว่า คุณมันก็จริงอยู่ที่คุณไม่คิดอะไร แต่ว่าสิ่งที่กระทำณตอนนี้คือมันผิดอะไรประมาณเนี้ย เขาก็มาว่าหนูด้วยว่าทำไมไม่ไปนั่งกับสามีคุณอะไรประมาณเนี้ยทำไมปล่อยให้เขานั่งกันแบบนี้อะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นฉันไม่ได้นะอะไรเขาก็แบบ เออ แบบพูดแบบโม่แทนเราอะไรประมาณเนี้ยทุกคน เออหนูก็เลยแบบว่าเออช่างมันเถอะเออให้เขาด่ากันเองแล้วก็แบบเป็นนางเอก เป็นแบบจริงๆใจหนูอะร้อนรุบๆๆแหละ เออ แต่ว่าหนูก็จะพยายามมั่นใจเชื่อใจตาแก่อะไรประมาณนี้นะเออหนูก็คิดอย่างนั้นนะทุกคนคือหนูก็พยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูบตัวเองนั่นแหละ จริงๆใจหนูอะร้อนที่สุดแล้วเออ หนูอดเอาอดเอาอดทนเอาเพราะยังไงซะเขาก็แบบ อันนั้นก็ลูกเขาอะไรประมาณนี้นะเออทุกคน ไม่ใช่สุดๆนะแล้วเขาก็ถามว่าเขาเป็นเมียคนเนี้ยแหละอันหนิงคนที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะเขาก็ถามนะว่าหนูไอ้คนที่เท่าไหร่เออ พอบอกว่าคนที่สามแค่นั้นแหละแบบ ทุกคนโอ้โหตาแก่นี่สุดยอด อันนี้เมียหนึ่งอันนี้เมียสามเออเมียสองอยู่ที่นู่นอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เออหนูก็ปล่อยให้เขา ว่าตาแก่นะหนูก็ไม่สนเออ พอเขาไปกันแล้วอะไรกันแล้วโอ้ทีนี้ยาวเลย เออ หนูก็นั่งฟังหนูก็ไม่สนใจ เออ ให้เขาด่าแกให้เขาบ่นแกอย่างนี้นะบ่นตาแก่นะเออ แบบให้แกได้เรียนรู้กันเองอะไรประมาณเนี้ยบางครั้งบางทีสิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ถูกอะไรประมาณเนี้ยเออหนูก็ไม่สนใจ นั่นแหละทุกคนจ๋าหนูถึงได้บอกว่าบางครั้งบางทีที่เรามา เราก็ต้องมาเจออะไรที่มันแบบแปลกๆเพราะคนตุรกีบางคนน่ะ ผู้หญิงตุรกีอะมันหน้าด้าน เออมันหน้าด้านหน้าทน บางคนน่ะ มันไม่สนใจหรอกนะว่า จะผัวเขาเมียใครมันไม่สนใจ คือถ้าเกิดมันอยากได้มันก็เอา ผู้หญิงตุรกีบางคนนะเออมันไม่ดีไงก็คือกูอยากได้อ่ะ มันเอาเลยมันก็มี มันไม่สนใจหรอก ยิ่งถ้าเกิดเขาให้เงินด้วยยิ่งดีอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนจ๋า หนูเห็นนะหนูเคยเห็นนะไม่เคยเห็นนะว่า เออ ตีท้ายครัวกันอะไรกันแบบเนี้ยมีหนูไม่ใช่ว่าไม่เห็น แต่เรื่องบางเรื่องอะมันไม่ให้เกี่ยวกับหนูไงเออผู้หญิงบางคนน่ะ ที่มีผัวอยู่แล้วอะไปขายบริการก็มี เออ แต่เรามันไม่ใช่เรื่องของเราใช่ไหมล่ะเออเขาทำมันก็เป็นงานของเขาอะไรประมาณเนี้ยเออเราก็ไม่ได้สนใจ เออเพราะฉะนั้นแล้วก็ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรมมันนะเนาะคือในเมื่อหนูเลือกที่จะมาแบบนี้แล้ว หนูก็ต้องอดทนไงเออเพราะหนูก็จะย้อนกลับไปไม่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ย คือมันก็อยู่มาตั้ง5 ปี6 ปีแล้วใช่ปะล่ะเออ หนูก็ต้องอดทน หนูก็ต้องอดทนทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูได้เจอนะตอนเนี้ยอะไรประมาณเนี้ย เออ หนูเสียใจหนูน้อยใจไหมหนูก็เสียใจหนูก็น้อยใจ แต่ว่าในเมื่อผัวเลือกเราเราก็ดีใจไปอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบเนี้ย แต่บางครั้งบางทีตาแก่เขาทำไม่ถูก เขาไม่เข้าใจในความหมายตรงนั้น เออเขาใจเย็นเกินอะไรแบบเนี้ย เขาไม่เข้าใจตาแก่แกไม่เข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงว่า ผู้หญิงรู้สึกแบบนี้นะอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าคือแกเป็นคนที่ใจอ่อนน่ะ เขามาพูดว่า เออฉันเราเป็นแค่เพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันได้นะอะไรประมาณเนี้ย แกก็เชื่อเขาอะพี่เข้าใจป่ะแกก็เชื่อเขามันเลยทำให้รู้สึกว่าเราพูดอะไรไปมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้ที่เขาจะเชื่อเราอะเพราะว่าทางนู้นเขาบอกว่า เออ เราเป็นเพื่อนกันนะอะไรประมาณเนี้ย เออ เข้าใจใช่ปะทั้งที่แกอะก็เจ็บกับเมียหนึ่งนี่มาไม่รู้กี่ครั้งนะเออเมียหนึ่งนี่ทำให้หนูเจ็บก็มาไม่รู้ต่อกี่ครั้ง แต่แกพอเขาบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันเออฉันจะไม่ทำอีกแล้วอะไรแบบเนี้ย แกก็เชื่อ แกก็ยอมใจอ่อนอะไรประมาณเนี้ย หนูก็เลยต้องทน บางครั้งหนูก็ต้องทนรับสถานการณ์แบบนั้นไปอะไรแบบเนี้ย ทุกคน มันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่า เออ มากูมาเจออะไรวะอะไรประมาณเนี้ย แต่เราก็ต้องทนเนาะเพราะหนูมาแล้วไง เออ หนูก็อยู่ได้ หนูก็ปล่อยให้มันผ่านไปได้ เออ ยุบหนอพองหนออะไรประมาณเนี้ย เออ หนูก็อยู่ได้อะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณยัง หนูก็พูดตรงๆนะ ถ้าเกิดเขา บางครั้งบางทีหนูก็คิดที่จะแบบอย่างนี้เลยนะ เออก็ซ่างดอก เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ ในเมื่อทะเบียนสมรสมันอยู่กับฉัน ฉันเป็นเมียหนึ่งเว้ย ทะเบียนสมรสมันอยู่ที่เราอะไรแบบเนี้ย เออ เป็นอะไรมา คือตอนนี้เราก็ได้สัญชาติแล้ว เออ จะเป็นอะไรมายังไงก็ช่างอะไรประมาณเนี้ย บางครั้งหนูก็คิดแบบเห็นแก่ตัวแบบนี้เลยนะ เมื่อก่อนเนี้ยหนูไม่เคยคิดที่จะเอาอะไรของแกเลยนะ เออ แต่พอทีเนี้ยเมียหนึ่งอ่ะ มันเมาเหล้าแล้วมันพูดออกมาหมดไง เออ ว่ามันน่ะอยากได้สมบัติอย่างนู้นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ย เออ ตั้งแต่วันนั้นมาหนูก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่เลยว่า กูไม่ได้ละ กูไม่คิดแล้วที่จะเป็นผู้หญิงไทยที่อ่อนแอที่แบบจะไม่เอาอะไรของเขาอะไรประมาณเนี้ย กูไม่เอาละ เออ กูต้องเอา อะไรที่สมควรที่กูสมควรจะได้กูต้องเอา หนูคิดแบบนั้นเลย ตอนแรกหนูไม่คิดที่จะเอาอะไรเลย คือหนูขอให้มีความสุขว่า เออ เขาส่งเงินให้ลูกหนู แล้วก็ให้เงินหนูใช้อะไรแบบเนี้ย หนูก็แค่นั้นหนูก็พอ ตอนแรกนะ ทุกวันเนี้ยพอหนูได้ยินเมียหนึ่งมาพูด หนูเปลี่ยนความคิดตัวเองเลย ไม่ได้ อันไหนที่เป็นสิ่งไหนที่หนูควรจะได้หนูก็ต้องได้ เออ หนูคิดแบบนั้นเลยทุกคน บางครั้งบางทีเพราะเรามาอยู่ที่นี่คนเดียวไง เราไม่มีใคร support เราเด้ ใช่ไหมล่ะ ญาติพี่น้องเราก็อยู่เมืองไทย ใครเขาจะมาช่วยเราได้ มันไม่ได้มาเหมือนนั่งรถเมล์รถไฟมานี่แม่นบ่ล่ะ หนูก็เลยเลือกที่จะแบบว่า ไม่ได้แล้ว อะไรที่กูพอจะทำได้กูก็ทำอะไรประมาณนี้นะทุกคน เออ เป็นไงเรื่องของมาดามหนิงตลกปะ เออ เรื่องของมาดามหนิงคือแบบว่าสุดๆน่ะ เออ แล้วแกมีเมียเยอะเนาะ มันเลยทำให้แบบวุ่นวาย แบบเนี้ย มันจะมีความสุขไปช่วงหนึ่งที่ว่าเขาไม่อยู่กันเนาะ เขาไปทำงานกันอะไรแบบเนี้ย มีความสุขช่วงหนึ่ง แล้วก็เริ่มมาอีกแล้ว <laughs> เริ่มมาวุ่นวายอีกแล้ว หนูก็เลยแบบ โอ๊ย ปวดประสาทอะไรแบบเนี้ย เออ แต่ก็ เออ หนูก็ปล่อย หนูลืมง่าย หนูลืมง่าย หนูก็เลยปล่อยมันไปอะไรประมาณนี้เนาะ เออ ทะเบียนสมรสอยู่ที่กู ทะเบียนสมรสอยู่ที่กูอะไรประมาณนี้นะ เออ ไม่เป็นไร กฎหมายต้องคุ้มครองกู กฎหมายต้องคุ้มครองกู เพราะว่าเรามีทะเบียนสมรสอะไรประมาณนี้ นะคะ ทุกคนจ๋า เออ ก็คือให้เป็น เอาเรื่องราวของมาดามหนิงเป็นอะไรที่มันตลกขำๆนะทุกคนจ๋า ไม่ต้องไปคิดมากนะทุกคน มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ทุกคนจ๋า มา วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ทุกคนจ๋า ที่คอยสนับสนุนหนูเนาะ แล้วก็คอย support ดูคลิปให้หนู แล้วก็มาคอมเมนต์หนู ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆจ๋า ขอบคุณจริงๆจากใจค่ะ อยู่กันไปนานๆนะ อย่าเพิ่งทิ้งหนูนะคะ ทุกคนจ๋า แล้วก็รอดูความสำเร็จความเจริญเติบโตของหนูต่อไปนะ ทุกคนจ๋า ถ้ามีอะไรก็หนูขอโทษขอขมาอภัย ที่ถ้าเกิดว่าพูดจาล่วงเกินอะไรไปอะไรแบบนี้เนาะ คอมเมนต์ติเตียนแนะนำหนูได้นะคะ ทุกคนจ๋า ว่าหนูควรทำแบบไหนอะไรยังไง หนูขอบคุณพี่ อะไรก็ไม่รู้หนูจำชื่อแกไม่ได้ แกแนะนำหนูว่าเวลาหนูไปข้างนอกแล้วหนูถ่ายรูปอย่างเงี้ย <laughs> คืองี้พี่ หนูต้องไปหาซื้อไม้เซลฟี่เนาะมันจะได้เห็นใช่ป่ะเพราะว่าหน้าหนูเต็มๆอย่างเงี้ยเลยไม่ทุกคนก็เลยไม่เห็นอะไรแบบเนี้ยเอาเดี๋ยวคลิปหน้าหนูจะพยายามไม่เอาหน้าหนูลงเยอะๆแล้วหนูจะเอาแบบอย่างนี้เนาะหนูลืมไปว่า มันไม่ใช่แอปฟ้าไงแอปฟ้าคือต้องเอาหน้าเราอะ โผล่ขึ้นไง แล้วก็เสียงเราอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเนี่ยหนูคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าหนูจะทำใหม่เนาะทุกคนนะให้ขอบคุณที่แนะนำหนูนะคะ พี่แกชื่ออะไรก็ไม่รู้ ขอบคุณที่แนะนำหนูนะคะ ขอบคุณมากจ้า วันนี้หนูก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า